พูดแบบนี้
ถ้ามันไม่มาคือโทรนะ
อ่า
เอ้ยฟังเฉยๆจะร้องได้ไหมจะมองหน้า
อ่าเร็ว
เอาหนึ่งสองสามเฮียนัทกูโทรหานะ
ผัวจ๋าเรียกผัวจ๋าด้วย
ผัวขา
เมียอยู่นี่
นัดมาหน่อยนะ
เมียอยู่นี่
มันเรียกผัวมาให้มึงไม่เอาเงินมาก่อนนะ
มึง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 หันหน้ามาหาโยเลย
โยโยโย
เนี่ยอ่าอ่าหันหน้ามา
เดี๋ยวเรียกตามที่บอก
อ่าแล้วบอกมาหันมางี้หันมางี้ห
เฮียันัท
นมาหาโยเฮียนัทเมียจะเออผัวจ๋าผมเมียอยู่นี่เอาเลย
นี่ฮันนี่ นี่นี่
เฮียนัทผัวจ๋าเมียอยู่นี่รอหนึ่งร้อยกับเฮียนัทคนเดียวนะป้าอืม
อ่าเอาดัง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 
เฮียนัทบอกโยไม่โทรให้
เฮียนัทหัวขา
เฮียนัทผัวขาพ่อป้ารออยู่นะ
เมียอยู่นี่ไม่อยู่นี่
เมียอยู่นี่
เฮียนัทบอก
เมียอยู่นี่ไงอยู่ เอาลูกไป
ว่าไว้มึงพูดมึงทำไม่ได้ไหมเนี่ย
ก็นี่เฮียนัทแทน
ตะโกนก่อนตะโกนก่อน
มึงเอามามึงทำดีๆดิ
ก็มึงฟังด้วยสิมึงไปตกไปแล้ว
อ่าอ่าอ่า
มันอยู่ไหนอ่ะตกตัวมันมันอยู่ว่าเฮียนัท
ตะโกนเลยตะโกนหา
หัวขา
ผัวขา
เมียอยู่นี่
เมียอยู่นี่
อ่ะพูดไปต่อพูดไปต่อเอา
คือกลับบ้านแบบนี้ไง
อ่ะเร็ว
เออเออ
พี่นัท
หัวขา
ผัวขากลับมาหาหน่อย
เอาเมียอยู่นี่มึงไม่มึงอย่าพูดนอกบท
ไอ้เหี้ยกูพูดหลายรอบแล้วไม่มา
มาแล้วเฮียนัทมาแล้วเอาเฮียนัทเชิญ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 เฮียนัทมาแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหน เอาไว้เอาไว้ ไหน อ๋อ
มาแล้วอ่ะ
ทักหมอกระดาษมา
เฮียโอ้เดี๋ยวก่อนโอ้เฮียนัทมันเขียนระบายเนี่ย
เดี๋ยวกดเบอร์ลงนัด
นี่ไง
โทรออก นี่ไงตอนที่
นี่ลูกนี่ เฮียนัทอยู่นี่
ไหน
รักสมจิตที่สุดในโลกขอก่อนหน่อยเอาก่อนเฮียนัทเลย
ไอ้นัท
โอ้โห
เอาเลย
โอ้โห เฮียนัทผัวจ๋าด้วยดิ
ไปดูนะ
เอาผัวจ๋า
มึงก็ตอบสิว่าไม่ใช่นี่ตอบความจริงนิดเดียว
ใช่มึงมึงเปลี่ยนชื่อแล้วว่ะเอาเอาเอามึงมึงคุยมึงคุยกับเฮียนัทก่อน
เอาเอาไว้ เอาให้คนอื่นเขาดูนะมึงอยู่เฉยๆสิเอาอย่าให้เฮียนัทอื้อหือ
อ่ะ โอ้ยไม่เจอหลายวันเฮียนัทหน้าตาเปลี่ยนเลย
มึงก็จับ เฮียนัทแกตักมอยลุงลุงเต้นระบำให้ดูนะกี่คนสิบสามคนน้อง
อ่าอ่าอ่ายั่วเฮียนัทหน่อยยั่วเฮียนัท
สี่ห้าหนึ่งเจ็ดเฮียนัทครับ
มึงยั่วดิมึงยั่วเฮียนัทดิ
เฮียนัทกูย่อก่อนมันจะเข้ากันไม่ได้เฮียนัท
อ่า อ่ายั่วยั่ว
ห้องแรกคือใครเฮียปา
มึงยั่วผัวมึงก่อนนะ
เฮียนัท
อ่ะ
มันนอกเลยว่ะเฮียนัทเอาตั้งมองจะเฝ้าให้เพิ่นไปก่อนไปที่ไอ้เพิ่นให้เพิ่นเฮียนัทลุงลุงมานี่ย่ออย่างนี้
เออมึงยั่วผัวมึงหน่อย
เฮ็ดจังแดมึงจับตรงนี้แล้วกูสายให้เฮียนัท้
โอ ย
เอาอย่างนี้
ตาหมอเอาไหมเอาเอาเอาไปอยู่บ้านไหม
เอางี้นะ
เอาไหมเอาไหม
จะไปจะไปไปเฮียนัท
เอาที่เฮียนัทมาแล้ว
ดูไปเลยเฮียนัทจะเอาตั้งมองกินยาเฮียนัท
โอ้ย
อันนี้ไม่ได้เหรอ
มึงไม่เรียกเรื่องหรอกกูให้มึงเรียกเฮียนัทดังๆมึงก็ไม่เรียก
เอาเฮียนัทยังไม่มา
มึงเรียกเบาเกิน
ผมสี่ร้อยห้าสี่
เอาตะโกนตะโกนดังๆตะโกนดังๆที
มึงเรียกดัง
เฮียเอาให้กูเหอะ
ตะโกน ตะโกนเลย
มึงเรียกดังๆดี
ยาอีจีอิน
คุณจะเป็นใคร
เร็วเดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทรมา
เมื่อกี้กลับไปไหนแล้ววะจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน
ใคร
ไม่ มึงเรียกไม่ได้ยินเขาก็ไม่มาแต่มึงเรียกดังเขาก็มา
เรียกฟ้าเรียกห้อง คุณนัดอยู่บ้านหลังไหน กูไม่บ้านไอ้กูไปเรียกไม่มาหรอก
เรียกเร็ว
กลับไปแล้วนะเฮียนัท
หัวขาเมียอยู่นี่
หัว หัวขาเมียอยู่นี่
เออพูดดังไปเรื่อยเดี๋ยวมันมาเอง
ไอ้เหี้ยมันไปดูบัวอยู่นี่ ใครไปออกสี่บาทให้มากูดิเฮียนัทร้อยหนึ่งอยู่ไหน
สองร้อย
เบรกด้วย
สองร้อยโอนให้โยด้วย
พันสี่ โอนมาให้สองร้อยเอ้ย
อ่า
เออโอนให้โยเลย
ดัง
เฮียนัทกูอยู่นี่
มึงจำเมียได้ไหมทำด้วย
กูติงมึงจำว่ากูได้ไหมที่บ้านอยู่ข้างล่างอ่ะ
อ่าอ่า
มันรีบไปไหนล่ะ
ดังๆดิมันอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวไม่ได้ยิน
อยู่ฝั่งนู้น จอดรถอยู่ฝั่งนู้น
อ้าวเข้าทำไปเลยไม่ได้ไง
มันอยู่บ้านฝั่งนู้น
ไม่ได้ไม่ได้ข้ามไม่ได้
เดี๋ยว ฝั่งโน้นนะ
เออ
เออ
กูออกไม่ได้ไง
ไม่ได้
เรียกดิ
ฝั่งฝั่งค่อยฮะ
อ่า
ดูฝั่งช่องประธานเหรอ
มึงเรียกมันดิ
ใช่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 
บักนัดสิบเอ็ด
ดังๆดัง
เฮียนัดบักฟักทองมึงซื้อบ่
ดัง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 
อย่าโกงทำพี่ออกมันบ่มาหรอก
มึงเบาไปมึงเบาไป
เฮียนัดกูอยู่นี่อย่ามานะ
เออ จำเมียได้ไหมถามด้วย
จำเฮียได้ไหมฟักทองไหนฟังตรงข้าม
อ่ามันอยู่ฝั่งตรงข้าม
งงเลยเฮียนัดร้อยร้อยเจ็ดเท่าไหร่เจ็ดสิบแปดขาดอยู่ยังบอกไหมไอ้พวกควาย
โอนตังค์ให้โยด้วยบอกเลย
โอนตังให้โยด้วย
เอ่อให้
ดังดังดังดิ
ค่าสมจิต
มึงช่วยกูร้องสิเฮียนัทมึงโง่มันตายแล้วกี่โมงเดียว
เฮียมาอยู่ฝั่งนู้น เฮียนัทมาอยู่ฝั่งนู้นมึงดังดังเลยสิ
ฝั่งไหนแล้วรู้จักไหม
ฝั่งนู้นบ้านตรงข้าม
มันเข้าไปบ้านเจ้าแล้ว
เออมึงเชื่อกูดิมึงเรียกดังดัง
ตรงข้ามก็บ้านค่อยเลย
เออเดี๋ยวมันมาเองมึงเรียกดัง
บักนัดรถสีไหนสีดำไหม
เรียก
เออดังดังดัง
โอ้มันมาตอนที่เลี้ยวมา
มึงเชื่อกูดิบักติด
เดินไปดูเอง
อ่ะ
รถอยู่สีดำไหม
เออ
ไม่เคยว่าไป
ไปเดินมาดูกันเลยไป
ดังๆเลย
นี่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 
ร้องอยู่ตรงนี้แหละ
อ่ะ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 
อ่ะร้องดิร้องกันนะร้อง
บักนัดเออแต่
มึงเบาไป มึงเบาไป มึงเบาไป
ดังดัง
กูไม่ร้องกูไม่มาไม่มึงเลย
โอนตังมาด้วย
มึงต้องเรียกดัง
ไม่ต้องไปโอนมามันออกไม่ได้หรอก
อ๋อเฮียนะโทรมาบอกโอนแล้ว
มากูยี่สิบบาท
โอนแล้ว
เรื่องเยอะ
ๆ บักเจ็ดเรียกสิ
กูบริสุทธิ์จิตกูไปแบ่งไว้ที่ไม่มันยังดีกูเขาว่าไม่ได้นะป่าเออจะไปที่สามกับกูนี่ยังบอกโยมันพวกกูบอกได้ที่บ้านเดี๋ยวนั้นกูรักมันไปเบิด
บักจิตมึงพูดเบาไม่ได้เรื่องเลยว่ะ
กูให้มึงยี่สิบบาทมึงก็แล้วมึงไปซื้อร้านไหนร้านไหนออกแล้วมึงก็จำจากข้างนอก
มึงเรียกบักนัดดังๆดิ
มึงมันมันไม่ยินจะไปบอกมันจะไปเอิญมันเออนี่แบงค์ยี่สิบกูเจอมาวะตังค์หรอก
อ่ะเรียกดิเรียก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 
มึงยังหัวเราะได้นะป่ะเออทั้งมาเธอซัวกู
บักจิต
กูขี่กูเลยมึงมึงนี่แบงค์ยี่สิบอยู่ที่กู
เออ มึงเรียกบักนัดดังๆ
มึงก็ต้องมันรับเอาไว้ดิ
เออ มันอยู่ฝั่งนู้นเร็ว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 
ไอ้อ้อมไปซื้อนะบักนัด นี่ลุงแบงค์ยี่สิบกับเลขลุงเลขเลขไป
เออมาฝากมาฝากมา
เฮ้ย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 ตังค์กูหายอะใช่ตังค์กูเปล่า
แบงค์ยี่สิบลุง
เออเอามาดูดิมาดูเอามาให้เขาเช็คดิ
เอากูกูกูทำไปยี่สิบหล่นยี่สิบใบอะ
เอามาให้เขาเช็คดิ
เอากูดูแล้วกูดูหน่อยกูดูหน่อยใช่ตังค์กูเปล่า
เดี๋ยว ตังค์เมื่อวาน
เอามาให้เขาเช็คดิ
ไปที่สามใบนี้
มานี่มานี่ก่อน
ไม่ใช่ให้ลุงถือไว้แล้วก็
อืมอืมอืม
นี่เดี๋ยวจะดูเลขให้เขา
มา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 
มึงอย่าเพิ่งกดใบนี้ให้แกดูใบนี้
ไอ้เหี้ยตังค์กูแน่เลยว่ะ
มาดิ อ้าว
เอาใช่ไงลุง
ใช่เปล่า
ใช่กูจะเอาเอาตัวนั้นให้เดี๋ยวดูดูได้ไอ้ส่งที่ให้สี่สี่
เฮ้ยมามาตังค์คืนกู
เออใบนี้นะ
เอามามามา
ไม่ใช่ใบนี้นะ
เออ
ใบนี้ไหนเลขถูก
ก็ไปให้เขาเช็คหมดแหละ
ไหนไหนเช็คก่อนจะจะตังค์กูไหม
เอาเอาถือใบนี้ก่อนเดี๋ยวใบนี้อะที่เราวางสี่สิบดูนี่ก่อน
ไหนไหนไหน ไหนไหน เอามา
แล้วเจ้าถือเจ้าใบนี้ใบเดียว
ไหนเอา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 
ใบเดียวสี่สิบ
เฮ้ยเอามาดูก่อนตังค์กูหรือเปล่าตังค์กูหาย
นี่ใบสี่สิบ
มีเปล่าเอามาดูก่อนเอามาดูก่อน
ถูกนี่ใบไม่ใช่ไอ้เหี้ยข้าเจ้าให้กูเมื่อวาน
เฮ้ยดูในกระเป๋าอีก
มึงเอาใบไปสี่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 กันไม่ใช่ของกู
ไม่ใช่มึงเอามาดูก่อน ตังค์กูดูก่อน
มึงเอาเลขอะไร
ถ้าตังค์มึงกูคืน
ตังกูแบงค์ที่เมื่อกี้หน้าด้าน
ไม่เอามาดูก่อนที่มีที่มึงอีกไหนไหน
โอ้เอ๊ะ
ไหนไหนแกเอามาดิ
ให้เขาเอาให้เขาเช็คเฉย
ไม่ใช่ เช็คไม่ได้
กูดูว่าใช่ตังค์กูหรือเปล่า
เงียบ
ๆให้เขาเช็คก่อน
กูไม่บ้านตังกูที่ไหนกูอยู่ที่ไหนอะ
เฮ้ย เร็วเร็ว
อ้าวตังค์เขาหาย
มันตังมึงที่ไหนอะ
กูจะเช็คว่าใช่ตังค์กูหรือ
กูให้มึงรอดใบสี่สิบสี่นะเออ
ตังค์กูหายไง
ตังค์เขาหาย
กูไม่เอามึงเอาไปหมด
เอามาดูหน่อย
ไม่ให้มึงเอาไปมึงเอาไปคืน
เฮ้ยบังดูเอามาดูกูว่ากูว่าตังค์กูแน่เลยมึงขโมยกูไป
เอาให้เขาดูก่อน เดี๋ยวเขาคืน
มึงใบสี่สิบสี่ของมึง มึงจะเอาก็เอาดิไอ้ควายจะเอาปืนมึงงัดขวามึงแตกอะญาติมึงทั้งนั้นให้มึงกำไว้ใบเดียวมึงต้องซื้อก็ได้ขี่ออกไปซื้อข้างนอก
ก็ตังค์กูหายอยู่
มึงไล่เอามึงเอาสิเอาไปมึงออกเลยไหม
ตังค์กูหายไง
หายก็ช่างใบเดียวก็ให้มึงถือไว้แล้วกูจะเอาตัวนั้นออกให้มึง
ไหนกูดูตังค์ที่มึงก่อนไง
ของกูมึงเป็นพยานไหม
บอกอามไอ้ย่าช่วยด้วยตังค์มึงหายจริง
ไม่ได้ เอาตังค์มึงออกให้ดู
เอามาดูก่อนมาดูก่อน
มึงเงียบ
ตาตังหนูว่าเปล่า
เอามาดูก่อน
กูให้โอกาสมึงดี
ไหนดูดิดูคนดิ
เข้ามาเอาเองเนี่ย
ให้เขาดูก่อน ให้เขาดูก่อน
มาดูก่อน
ตังค์มึงหายแค่ไหน มึงอยากเข้ามา
ดูก่อนว่าของเราหรือเปล่า
มึงเอาป้ายมึงออกไปเลย
ก็ตังค์กูหายไง
ไม่ให้ตังค์มึงที่ไหนตังค์กูขึ้นมาก่อน
ไม่แค่กูดู
กูไม่ให้
ตังค์กูหายไป
มึงจะมาเอากูไอ้ควายให้กูเก็บมึงอยู่แล้ว
สองร้อย
เอามานี่
เอามาดูก่อนตังค์ที่มึงอะ
เอามาดูก่อน
ไม่ได้ของกู มึงก็ต้องมาถามว่ามึงเอามาจากไหน
เขาเซ็นไว้
ก็ตังค์กูหายกู
ชื่อมึงอะข้างหน้า
เออกูเซ็นไว้เอามาดู
เออบอกให้มึง
เซ็นไว้อาจารย์หมูเขาเซ็นไว้
มึงรู้เรื่องตัวอยู่มึงอย่ายุ่งอืม
เอออะเอาไง
กูว่าไม่กูจะเอาไปสี่สิบ
เอามาดูก่อน เฮ้ยตังค์ตังค์หายจริงไปยี่สิบหายหมดเลย
ฟังก่อนฟังก่อนกู
ให้เขาดูก่อนให้เขาดูก่อนใช่เปล่า
เช็คแค่ดูก่อน
ไอ้เหี้ยเว้ยเงินกูไม่ได้กินข้าวไอ้สัสไอ้มึงไล่กูไหม
เฮ้ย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 
เขาขอดูเฉยๆดูก่อน
มึงมายุ่งทำไมมึงออกไม่ได้ มึงฟังไว้เงินมึงที่ไหนปาไปกู
อะเดี๋ยวพาไปเปลี่ยนป้าย
ปืนกู กูถามมึงไม่มีสิทธิ์อยู่อย่างนี้ ที่กูหมดเลย
อ่า
กูถามว่าเงินมึงหายที่ไหน
หายที่นี่
เออ
แล้วใครเข้าไปในห้อง
ก็กูขอดูตังค์ที่มึงไง
มึงเนี่ยแหละรักเอา
เอ้า
อะ
ก็ตังค์กูรักมึงทำไม
ลองกลางดูดิว่ามีลายเซ็นไหมลองดูก่อน
ขอดูก่อน
มึงเข้ามามึงไม่อาศัยบ้านพวกกูไม่ได้อยู่แล้ว
เออแค่ดูก่อนดูลายเซ็นนี่มีไหม
เออเออเออ
มึงเข้ามายุ่งกับกูทำไมกูจะให้เขาดู
ไม่ยากขอไปอ่านในถุงไม่ใช่ใช่ไหมดู
เขาคืนให้กูหมด
แค่แค่กลางดูเฉยๆเอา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 
กูจะเอาให้เองมึงมายุ่งทำไม มึงรู้ตัวอยู่
เอาเอากลางเลย
ห่วยอยู่ใจมึงอยากเข้ามาจะเอาใส่ตัวมึงเลยนี่
เออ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 
แล้วอย่าอย่าให้อีนี่ถือบาดพวกผมออกไปไกล
อ่าอ่าอ่าดูเลย
เออเออเออ
ลองกลางให้ดู
อ่าเอามันเอาไม่ดูดิ
ไม่ต้อง กูจะให้มึงดูเองให้มันคืนกูทีละใบไม่ต้องมาข่มเหงกู
เออ เออเออเออดูที่ใช่ไหม
เออเออ
ไอ้ที่จะออกไม่ได้ค่า
เออ
เออเออเออ
โชว์อะ เอาเก็บไว้ ดูเออดูด้วยของมึงแบงค์ไหน
เออให้เขาเช็คก่อนให้เขาเช็คก่อนเหรียญก็ใช่มั้ง
มึงอย่าเพิ่งเอามาให้มันใช้ไป
เหรียญก็ใช่มั้ง
ถ้าของมึงไม่กูมึง
โอ้โห อาจารย์
เอานะ
ตามของมึง
หมีมี
เหรียญนะ
พูดไว้
มีมีลายเซ็นหมดเลยเนี่ย
เหรียญ
ไอ้ตังกูหมดเลยว่ะ
เฮ้ยมีลายเซ็นหมดเลยอ่ะ
โอ้ของเขาหมดเลย
ใช่ตังค์หมดเลย
ตังกูเออตังกู
เออมีลายเซ็นหมดเลย
ใช่
ตังกู
ก็จะให้เมื่อวานไว้ร้อยหนึ่ง
ตังกูกูไม่ให้
เออ
ตังค์มึงที่ไหนของกูมึงไม่มีเกิด
แล้ว ตัง ตังกู มึงมึงขโมยตังกูมา
เอาคืนมา กูเข้าบ้านเขาตอนไหนกูมึงอย่ายุ่ง
กูดูกล้องอย่ายาวอธิบายให้เห็นตอนไหน
มึงไม่เสือก มึงออกไม่ได้เอาคืนมา
ก็มึงขโมยตังกูเฮ้ยไม่ได้ตังกู
มึงปัดไม่ปัดมึงเอามึงแล้วไหมเอาไปแล้วไหม
เขาเปิดกล้องแล้ว
เออตังกูไงเออ
เดี๋ยวเขาเปิดกล้อง
เออ
เออเออ
แล้วเจ้าล้วงเงินมา
ก็มึงเลี้ยวไหมเลี้ยวไหมไอสัตว์
ก็ตังกู
กูให้มึงไปแล้วมึงแล้วไหม
ก็ตังกูมึงขโมยก็ตังกูขโมยอ่ะตังกูขโมยอ่ะ
ของมึงเอาไปดิมึงออกให้ได้ดิไปมึงอะเอาออกไปมึงให้ได้ดิห่วย
เออ
มึงออกไปให้ได้ดิไปมึงอะ
เจมส์จิตออกออกมาตังเขา
กูไม่มึงซื้อให้ได้นี่ไปสี่สิบสี่
เนี่ยก็ตังกู
มึงเอามาคืนกูเลย
กูจะคืนไปตังกูอ่ะ
ก็ใช่แล้วมึงแล้วมึงเอาไปแล้วมึงแล้วไหมของมึงอะ
ก็ตังกูอ่ะมึงขโมยตังกูอ่ะ
ก็ตำรวจมาจับกูไอ้เหี้ยมึงไปโปกหัว
มึงออกไปเลยมึงออกไปเลยตังกู
ก็แล้วนะเออ
เออมึงออกไปมึงออกไป
อย่ามายุ่งให้เนี่ยสามร้อยพอนะเอาเก็บไปถ้ามึงคืนกูมึงโดน
เออ เออกูคืนตังกูอ่ะตังกู
เออ
ไอ้เหี้ยก็นี่แหละชีวิตพวกมึง
จ้า
แค่นั้นแหละ เอาไปให้มันเลย